บอก
มีวันที่ไหมครับ
ที่เขาบอกก็คือว่าสิ้นเดือนสิงหานี้
ใช่
อืม
สิ้นเดือนสิงหา
อืม
ค่ะ
แล้วดูโอลิมปิกเสร็จ
ส่วน
ใช่ใช่
พอดีอะไร
จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ก็คงจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมป้องกันภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะเพราะว่ามนุษย์ต่างดาวมาบอกแล้ว
อืม อืม อืม
ดังนั้นมนุษย์นี่แหละ
อืม
ที่ตัวทำลายสิ่งแวดล้อมเราจะต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง ถูกต้อง ฮะถูกต้อง
พูดจบนี่เข้าสิ่งที่เรียนเป๊ะเลย
โอ้โหนี่เขาเรียนทางด้าน
เอ อใช่
เรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
อ๋อดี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 
อ๋อเรียนสิ่งแวดล้อมมาเหรอครับ
ค่ะ
ดี
โอ้มีหน้ามาทำรายการนี้เนาะ
ดี ดีไม่ได้มา เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
แล้ว
ค่ะ
ฮะ
อีกนิดหนึ่งนะ
ครับ
มนุษย์ต่างดาว เขาต้องมีตายใช่ไหม
อืม
เขาตายแล้วเป็นผีไหม
อืมต้องถามคนนี้
อ้าว
เพราะเขารู้
เป็นผีมนุษย์ต่างดาวอีกที
เป็นไหม เขาเป็นผีไหม
จริงๆ จริงๆแล้วเขาสื่อสารมาหลายอย่างนะฮะเรื่องความเป็นอยู่ของโลกของเขาอะนะฮะ อย่างก็แต่อย่างที่ตายแล้วเขาเป็นผีหรือไม่นี่อันนี้คือเขาไม่ได้สื่อสารมาบอกแต่อย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ
ของเขาก็มี เดี๋ยวนะฮะ
เขาช่วยเรื่องผีไหมนี่พวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ตอนนี้ จริงๆแล้วจิตวิญญาณเขาสูงนะฮะ ที่เขา
ใช่เขาเป็นจิตวิญญาณที่สูง
มีจิตวิญญาณที่สูงคือเขา
ขึ้นเขาสูงนะ
จะตายตามอายุนะฮะเขาจะไม่มีการตายด้วยอุบัติเหตุหรือไม่มีการตายด้วยนอกเหนือจากโรคภัยไข้เจ็บคือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเนี่ยเขาจะรักษาได้หมดไม่มีการที่จะต้อง
cover ได้หมด
คือพูดง่าย
ป่วยตาย
เดี๋ยว
เขาตายตามอายุขัยของเขา
ค่ะ เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยฮะอายุ3
นี่ดาวอะไรนี่ดาวอะไรมันมีหลายดาวหรือเปล่ามันอาจจะมี
ดาว
มีครับมีหลายดาว
มนุษย์ต่างดาวซึ่งเป็น
คือ
ใช่
ดาวรถชนแย่กว่าเราก็มีบ้าง
เอาดาวที่เราติดต่อ
ไม่ ดาวที่เราติดต่อนะฮะ
ดาวที่ติดต่อกี่ดาวฮะของ
มี 2ดาวนะฮะ
อืม
ดาวอะไรครับ
อันนี้ดาวโลกุกตานี่
ดาวโลก ด
<laughs>
ชื่อเรียกยาก
าวโลกุกตา
โลกุกะ
ปา
ปากดี
โลกุกะ
กาดีกอง
กอง
ตาบกาดีกอง
อีกดาวคือดาวพลูโต
ก็ อีกดาวคือดาวพลูโต
เอาดาวพลูโตเหรอนี่เรียก
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ง่ายหน่อย
ใช่ใช่
ดาวพลูโต
ใช่ใช่ที่เขาคัดออกจาก
หลุดล่าสุดคัดออกไปแล้วเนี่ย
จักรวาลใช่ใช่ใช่
เป็นแผนมนุษย์ต่างดาวเปล่าให้คัดออก
โอ้เขาเสียใจมากเลยเนี่ย <laughs>
เขาเสียใจเหรอ
จริงๆดาวดวงนี้เขาอายุ300ปีนะฮะอายุ300
พูดเล่นนะพูดเล่นนะ
อายุ
ปี
เขาอายุขัยเขา
ค่ะแต่ว่าเขาจะตายตามอายุไขเขาจะไม่มีที่เรียกว่าป่วยตายหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
อ่า อืม
ค่ะ
อืม
เขาจะตายตามอายุไขส่วนดาวพลูโตนี่อายุยืนหลายหมื่นปีเขาอยู่ในรูปแบบของพลังงานเขาไม่มีกายหยาบ
อืม อืม เขาไม่มีกายเนื้อฮะ
เป็นอยู่ว่าเป็นพลังงานนะ
เพราะว่าของเขาลบหลายร้อยองศาเนี่ยเขาบอกเรา ไม่อยู่ไม่ได้มนุษย์อยู่ไม่ได้
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าพอเราตายไปแล้วบางคนไปเกิดที่ดาวพลูโต
เป็นไปได้ฮะถ้าจิตวิญญาณคุณสูงในระดับหนึ่ง
เป็นพลังงาน ใช่ไหม อาจจะเป็นพระอาจารย์นี่มีพลังงานใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
ไปเกิด
เทียบเคียงกับอรูปภพ
พี่เก่งคะช่วงนี้การสนทนาดุเดือดมากแต่ว่ารายการหมดแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆเทียบเคียง ฮะ
ฮะ
เวลาหมดแล้ว
นั่นน่ะสิอ้าว
อะไร
ทำรายการ
จบเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบ ยังไม่ได้สำคัญคือเรื่อง
<laughs>
โอเค
ประโยชน์
อืม
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันจบไม่ได้
อืม
ประโยชน์ของการ ตั้งชมรมเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ทุกคนคงไม่หวังเรื่องเงินเรื่องทอง
ประโยชน์คืออะไรคะ
ไม่ครับ
ไม่หวังเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ
ค่ะ
เพราะทุกคนต่างก็ล้วนถูก ถูกชื่นชมว่าบ้าหรือเปล่า
ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะยิ่งทำให้เสียชื่อเลยด้วยซ้ำ
ครับด้วยความยินดีฮะ
แต่ทำไปทำไมและได้ประโยชน์อะไร
คือเราได้รับคำสั่งมาจากระบบที่เป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่
อย่างนี้จริงๆนะฮะโดยให้เรามาทำเป็นกลุ่มเราชื่อว่ากลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยแห่งประเทศไทย
ครับ
โดยที่เราจะวางโครงข่ายเพื่อทำงานประสานงานเพื่อป้องกันภัยพิบัติในวันข้างหน้า
ครับ ครับ
ซึ่งภัยพิบัติวันข้างหน้าเนี่ยมนุษย์จะช่วยเหลือกันไม่ได้ มันจะช่วยกันไม่ได้เลย นะฮะมันจะต้องมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยโดยที่เขาวางรากฐานไว้เนี่ยเป็นคนช่วยเหลือ เพราะวันนั้นถ้าเกิดไฟดับทั้งประเทศอย่างเงี้ยคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว น้ำมันหมดทั้งประเทศคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
การสื่อสารดับทั้งประเทศคุณทำอะไรไม่ได้
อืม
ต้องดูสภาพตรงนี้ฮะ ดูแค่ง่ายๆฮะ ที่สึนามิที่เกิด
อืม
ไม่มีใครรู้เลย
อืม
พอเกิดขึ้นมาทุกคนติดต่ออะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ก็คือสรุปว่า
ฮะ
มันโขจะจบรายการอยู่ด้วยสรุปว่าประโยชน์ก็คือ
เตือนภัย
เพื่อเตือนภัยทั้งหมดทั้งมวลนี่
ที่จะเกิดขึ้น
เราก็มีความเชื่อแล้วเราก็เชื่อใน
ค่ะ
ทั้งทางของน้องน้ำเตยก็ทางด้านจิตวิญญาณ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทางด้านนี้ก็เรื่องของพลังงานคลื่นพลังงานจากโลกอื่น
อันนั้นคือประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าถ้าเผื่อเรา
ประโยชน์ในปัจจุบันต่อไปเราอาจจะดู
มองต่อไปเราอาจจะมีอะไรอีกนะครับ
อาจจะสร้างยังไงก็ช่วยสืบเทคโนโลยีหรือว่ามีบ่อน้ำมันมีเพชรอะไรก็ฝากมาบอกผมด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ผมจะได้ไปขุดเอาหน่อย มันน่าจะมีประโยชน์ยังไงกันบ้าง
<laughs> คือตอนนั้นขุดได้ก็คุณก็ขายไม่ได้แล้วพี่เจ๋ง <laughs> ไม่มีใครซื้อแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชม เวลาเราหมดหลายรอบแล้วก็ ให้น้องน้ำเตยสวยๆใบหน้าสวยๆนะจับไปที่ใบหน้าสวยๆของน้องน้ำเตยนะครับแล้วก็ให้น้องน้ำเตยลาท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการระเบียบรัฐเก่งนะคะ ก็คงจะต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ